สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะขออนุญาตเปิดคลิปกันในห้องเนาะวันเนี้ยผมจะพาทุกคนไปร้านชาบูร้านหนึ่งนะที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะแต่ขออนุญาตจะไม่บอกนะว่าเป็นร้านไหนอ่าถ้าอยากรู้นะตามกันไปเจอกันเลยดีกว่าปะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะฮะต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาแสดงความยินดีกับผมทั้งใน Facebook นะฮะใน ไอ จี ส่วนตัวแล้วก็ในแชทแล้วก็ message ต่างๆนะขอขอบคุณจริงๆนะครับผมพยายามตอบทุกคนให้หมดเนาะแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่นะฮะที่เลี้ยงดูผมมานะฮะท่านเนี่ยก็ได้เอ่อมาแสดงความยินดีมาอวยพรให้กับผมขอบคุณจริงๆนะฮะขอบคุณเพื่อนนะฮะที่พยายามทำเซอร์ไพรส์นะฮะน่ารักจริงๆนะฮะก็มาเซอร์ไพรส์ของผมยันห้องเลยนะแล้วก็ขอบคุณแฟนสาวนะที่ซื้อเค้กช็อกโกแลตมาให้ผมนะขอบคุณจริงๆนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่พยายามเอ่อดูผมนะฮะก็ขอบคุณนะฮะอยากให้ติดตามตลอดไปเนาะแล้วก็ไปไปดูคลิปกันต่อดีกว่าไป
ค่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ผมอาจจะถ่ายในร้านไม่ได้นะฮะเนื่องจากเอ่อไม่อยากจะรบกวนลูกค้าท่านอื่นนะวันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับผมเลยถ่ายให้ดูแค่ insert เบาๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมมีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะทำให้ต้องรีบทานรีบออกจากร้านนะรีบเช็คบิลนะครับเออ โดยราคามันจะมีอยู่สามราคานะครับสามเก้าเก้า สี่เก้าเก้าและห้าเก้าเก้าเนี่ยวันนี้ผมมาค่อนข้างดึกนะฮะทำให้ผมได้ทานแค่ราคาสามเก้าเก้านะฮะโดยนอกจากที่ผมได้ถ่ายมันจะมีซูชินะฮะซูชิ มีหลายมีหลายอย่างมากซูชิแล้วก็ขนมปังนะฮะแล้วก็ไอติมด้วยนะครับอ่าแล้วก็จะมีน้ำหลากหลายน้ำมากผมไม่มีโอกาสได้ถ่ายแต่รอบหน้าผมสัญญาว่าผมจะถ่ายทุกอย่างให้ ราคาที่แพงที่สุดมาให้ทุกคนดูเลยครับราคาห้าเก้าเก้านะผมสัญญาครับผมจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูให้ได้นะฮะก็ บรรยากาศรอบๆร้านมันก็ดีนะฮะมันจะเป็นร้านพวกย่างเนยพวกโรงหม้อสุกี้ต่างๆครับเอ่อที่จอดรถก็มีนะครับแล้วก็ เอ่อบริการร้านค่อนข้างดีครับเนื้อค่อนข้างสดใหม่นะฮะสำหรับที่ผมเคยกินหลายๆร้านเนี่ยเนื้อเนี่ยโอเคเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบริการสะอาดใช่ไหมครับแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยผมบอกก่อนเดินทางสะดวกนะครับสำหรับวันธรรมดานะแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะเอ่อต้องมาแย่งที่จอดรถกันนะฮะก็ ประมาณนี้เนาะใครเดินทางเนี่ยอาจจะเอ๊ะอาจจะมีเดินทางมาเองอาจจะมีนะฮะ รถรถโดยสารเนี่ยก็ผ่านนะครับเอาเป็นอีกร้านหนึ่งสำหรับคนมุสลิมย่านรามคำแหงนะฮะแนะนำนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ